ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟัง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคน ทั้งสุภาพบุรุษแล้วก็สุภาพสตรีนะคะ วันนี้มาดึกนิดนึงนะคะ ประมาณตีสามกว่าๆเนาะ จะตีสี่เนาะ นางฟ้าเพิ่งทำ activity เสร็จ เพราะว่าวันนี้เปิดไพ่ดึกถึงตีสองเลยนะคะ มาค่ะ topic วันนี้นะคะ topic สบายๆ ฟังได้เรื่อยๆ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกอะไรคุณ นึกถึงหน้าเขา นึกถึงบริบทในความสัมพันธ์ นึกถึงสิ่งดีๆที่เคยทำร่วมกัน หรือบางคนหากแม้ว่าเจอกันแบบยังไม่ได้มี passion ยังไม่ได้ให้ commitment กันก็นึกถึงคำพูดหรือสติกเกอร์ที่เขาชอบส่งให้คุณหรือเพลงก็ได้นะคะ มาค่ะ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกอะไรคุณ สิบถ้วย Death สิบถ้วย Death กับ Two of Cups ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้มีพลังงานของเลขสิบ เลขสอง เลขสิบเอ็ด อาจจะเกิดราศีพิจิก ราศีกุม ราศีตุลได้ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้นะคะ สิบเอ็ด สิบสอง อยากบอกคุณว่า เธอรู้ไหม ตั้งแต่ฉันได้เจอเธอ ฉันก็บอกกับตัวเองว่า ว่า ว่าน่ะ ว่าแบบ เอ๊ะ นี่แหละว่าที่แม่ของลูก ว่าที่พ่อของลูก อยากสร้างครอบครัว อยากเติบโต อยากมีสิ่งดีๆกับคุณนะคะ คนคนนี้ ผู้ชายคนนี้ ผู้หญิงคนนี้อาจจะเคยเลิกลาหย่าร้าง ตัดจบกับคนในอดีต โสดหมาดๆ โสดสะเด็ดน้ำนะคะ ผู้ชายหมายเลขสิบเอ็ด อาจจะโสด แล้วก็แบบว่ารู้สึกยืนงงในดงความรักที่มีต่อคุณ Two of Cups เอ๊ะ รู้สึกเหมือนจักรวาลจะเข้าข้างเขาหรือเปล่า ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกคุณว่า เธอรู้เปล่าว่าเธอเป็นคู่ฉันน่ะ เธอรู้ไหมว่าฉันมี passion ฉันคิดถึงเธอ ฉันคลั่งรักเธอ ฉันอยากให้เธอเป็นภรรยาสามี อยากอยู่บ้านเดียวกัน เขาอยาก take action รัวๆหาคุณ คุณอาจจะเป็นคนที่เพิ่งโสด หรือเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเลิกลาหย่าร้าง มีเด็กสองคน คุณอาจจะมีลูกติดหนึ่งคน สองคน สามคนนะคะ เขาเห็นคุณเหนื่อยอะ เลี้ยงลูกคนเดียวไม่เหนื่อยหรอจ๊ะ เธอเก่ง เธอเก่ง เธอแกร่งเกินไปแล้ว เขาอยากมาเป็นคนที่แบบเป็นสารถีนะคะ ดูแล support offer เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวคุณ ถ้าบอกคุณได้ในตอนนี้ เขาอยากบอกว่าตั้งตัวดีๆนะ เขาจะจีบคุณแล้วนะ มีพลังงานของราศีกุม ราศีพิจิก ราศีตุล เข้ามาแบบถาโถมโหมกระพือนะคะ เป็นธาตุน้ำนะคะ ธาตุลมออกมาสองธาตุ อยากจีบคุณเหลือเกิน มองส่องแล้วก็รู้สึกว่ามี passion ถามว่าคุณยังไม่มีลูกหรือเขายังไม่มีลูกคือเรามามีลูกกันเถอะ แต่งกันเลยดีไหมปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากได้คุณเป็นว่าที่คุณพ่อคุณแม่ ภรรยาสามี อยากให้คุณรู้ว่าคุณเนี่ยสำคัญ แล้วก็มันไม่มีเรื่องบังเอิญที่เขามาตกหลุมรัก ตกกระไดพลอยโจรคลั่งรักคุณได้ขนาดนี้นะคะ Two Two of Cups เขาบอกว่า กว่าเขาจะรู้ตัวว่าชอบคุณรักคุณแคร์คุณเนี่ย เขาก็เกือบจะเสียคุณไปเพราะมันมีไพ่ Death ออกมา เหมือนเขาหวาดกลัวความรัก เขาไม่อยากเริ่มต้นใหม่ แต่พอถามตัวเองไปทุกวันทุกเวลาทุกนาทีก็รู้สึกว่า เอ้ย ทำไมรู้สึกแบบปีนี้อยากเสียตัวอยากมีเมียอยากมีสามี ปีนี้อยาก เปย์อยากแบบโดนแบบคนเอาอกเอาใจ อยากทำหลายสิ่งหลายอย่างในแบบที่คนรักกันเขาทำกัน ส่งข้อความ Morning Good Night ส่งเพลง พูดคุย แบบอยากให้เสียงไลน์เสียงข้อความเด้งตึ้งหนึ่งตึ้งหนึ่ง อยากกลับไปเป็น moment passion ตอนหนุ่มตอนสาว สิบสี่ สิบห้า อีกครั้งอะไรแบบนั้นน่ะนะคะ พลังงานของผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้บอกตรงๆก็คือตกหลุมรักคุณเลยนั่นแหละ ตกหลุมรักเลยเป็นร้อยเป็นล้านครั้งแล้ว แล้วคุณล่ะ เปิดใจให้เขาได้ไหม แล้วคุณล่ะ มีใครซุกไว้หรือเปล่า ถ้าบอกคุณได้ในตอนนี้เขาอยากบอกว่าเธอช่วยเปิด เปิด หัวใจ เปิดบ้าน เปิดความสุขให้ทาเปิดทางให้เขาหน่อยได้ไหมนะคะ เขาอยากรู้ ถ้าว่าคุณไม่มีใครจริงๆ คุณโสดสนิทสิทธิ์ใส่หน้าเหมือนเขาจริงๆเนี่ย เขาจะได้ลุกจีบคุณ เขาจะได้แบบว่าตั้งหน้าตั้งตา พิชิตหัวใจคุณนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ก็อย่างที่นางฟ้าบอกอาจจะเป็นหวาด กลัวความรัก กลัวความเจ็บปวดเสียใจ เพราะว่าไพ่เดทอะแต่กับคุณเนี่ยไม่เป็นไรหรอก อีกสักครั้งหนึ่งก็ได้ ถ้ามันจะเจ็บก็ขอให้คุณเนี่ยเป็นคนสุดท้ายเถอะ แต่ลึกๆเขาคิดว่าคุณเนี่ยคือ soulmate ไง คิดว่าคุณคือคู่แท้ของเขาก็เลยแบบว่า อยากจะแบบโอ้ประมาณว่าทุ่มเทสุดกายสุดใจสุดตัวนะคะ คนคนนี้พลังงานของเขานะหนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่ง พลังงานของผู้หญิงผู้ชายหมายเลขหนึ่งเลขสองเลขสี่ คลั่งรักคลั่งไคล้เสน่หาอยากเจอ อยากบอกคุณว่า เราเป็นแฟนกันเถอะ เราคบกันเถอะนะ อยู่กันไป อะไรอะไรมันคงจะดีขึ้น คงไม่ถึงขั้นแบบว่าลำบากตรากตรำหรือว่าต้องกัดก้อนเกลือกินหรอก เขาจะพาคุณไปเที่ยวไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ เบิกโลก เบิกเนตร ทำให้คุณมีความสุข คุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่าชอบอยู่บ้านติดบ้าน เขาจะพาคุณออกจากบ้านเดินทางไปเที่ยวน้ำตกภูเขาทะเลใดๆก็แล้วแต่ ถ้าคุณชอบเสียงเพลง เขาจะร้องเพลงให้คุณฟัง อยาก พะเนาพนออีออนอแหน ถ้าคุณชอบทานไอศครีม ชอบอะไรที่มันโรแมนติก โมเมนต์แบบตะมุตะมิเขาก็จะทำให้ จริงๆแล้วเขาอาจจะเป็นคน ดิบเถื่อนดุโหดอะไรอย่างเงี้ย เป็นพวกแบบมาเฟีย อาจจะเป็นคนที่แบบ ขี้เก๊ก ไม่โรแมนติก รักไม่ค่อยเก่ง จีบไม่ค่อยเป็น ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากจะบอกว่า ถ้าเธอ say yes นะฉันจะปรับปรุงตัวเพื่อเธอนะ ฉันจะลองเสี่ยงดูสักตั้งหนึ่งให้เธอแบบว่า โน้มตัวโน้มกายโน้มจิตวิญญาณมาให้เขาแบบว่าครอบครองนะคะ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากพูดกับคุณตรงๆ ถ้าเธอไม่เผื่อใจหรือว่ามีคนอื่นที่มาแบบว่าเป็นช้อยเป็นตัวเลือก เขาขอเป็นตัวเลือก ขอเป็นคนที่คุณรัก เรามาเป็นแฟนกันได้ไหม เขาอยากขอนิ้วนางข้างซ้าย แม้วันนี้อาจจะไม่มีแหวนเพชรวงใหญ่ เอาแหวนทองไปก่อนละกัน ช่วงนี้ทองก็แพง เอาทองไปก่อนนะนะคะ เขาอยากขอ ความสัมพันธ์ที่มันชัดเจน เปิดตัวได้ บอกใครต่อใครได้ว่ากิ๊กกับคุณ คุยกับคุณ จีบคุณ เป็นแฟนคุณ เขาอยากได้ passion เขาอยากอยู่ใกล้ๆ อยาก skinship ผู้ชายคนนี้มองโลกสวย เขาอยากบอกว่าเขาเป็นคนใจดีจิตใจละมุนอ่อนหวานรักเด็กรักสัตว์ ภายใต้ความสิบถ้วย เขารักเด็กรักสัตว์นะ มันมีสิบถ้วย สิบถ้วยไพ่ถ้วยคือไพ่ของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะ สิบสาม สิบเจ็ด สิบเอ็ด เขารักเด็กรักสัตว์แล้วก็รักคุณด้วยนะคะ เขาอยากให้คุณเปิดใจแล้วก็ดูเขาไปนานๆ ดูไปเรื่อยๆ แบบอย่าเพิ่งปิดกั้น อย่ากลัวเขา ถ้าคุณคิดว่าคุณสวยเลือกได้ คุณหล่อเลือกได้ ก็ลองเลือกเขาก่อน เขาจะยอมเป็นทาสในเรือนเบี้ย เขาจะยอมให้คุณ อ่า เขายอมเป็นลูกไก่ในกำมือของคุณน่ะ จะบีบก็ตาย จะคายก็รอด แต่ว่าอย่าทิ้งกัน อย่าปล่อยมือกัน อย่าไล่ออกจากชีวิต อย่างเงียบ อย่าหายสาบสูญไป เพราะว่าเขาทน ทนพิษบาดแผลไม่ไหว ถ้าหากว่าคุณจะทิ้งเขาแบบนั้นนะคะ ในอดีตเขาอาจจะแบบ ไม่ได้ยื้อ ไม่ได้รั้งคนเก่า แฟนเก่าอะไรมากมาย แต่กับคุณนะทุกๆครั้งที่แบบคุณคุยแล้วงอนกันอะไรอย่างเงี้ย มัน move on เป็นวงกลมอะ มันจบไม่ได้ เลิกไม่ได้ เขาเลยคิดว่าเนี่ยเนี่ย มันไม่มีเรื่องบังเอิญแล้วล่ะ เธอกับฉันนะเราต้องเกิดมาคู่กัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลต้องประทานเธอมาให้ฉัน ง้อง้อง้ออยู่แบบนี้นะคะ ผู้ชายคนนี้ ผู้หญิงคนนี้ มีพลังงานความน่ารัก ความละมุน ความแบบใจดี โอบอ้อม เอื้ออารี มี feminine ของความเป็นพ่อเป็นแม่ เข้ากับเด็กๆได้ ถ้าคุณมีลูก มีสัตว์เลี้ยง หรือว่ามีน้อง มีคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องดูแล ผู้ชายคนนี้ ผู้หญิงคนนี้เขาจะเข้าใจบริบทในความสัมพันธ์ว่า รักคุณก็ต้องรักครอบครัวคุณ love you love my mom love you love my dog เขาจะเข้าใจทุกสิ่งอย่างเลยนะคะ วันพุธนะคะ วันพุธ วันเสาร์นะคะ วันอังคาร วันศุกร์ได้ คนคนนี้นะคะ อาจจะเกิดปีตัวโตๆนะคะ มะเมีย มะแม่ ฉลู วัวขาน มะเมีย มะแม่ ฉลู วัวขานนะคะ แล้วก็มีปีหมาได้ เขาอยากให้คุณรู้ว่าบางครั้งอะ ที่เขาเยอะเยอะๆอะ ส่งข้อความนู่นนี่นั่นทักหาทวงสัญญาแบบ กระเซ้าเย้าแหย่เตาะทะลึ่งหื่นอะไรกับคุณอะ เพราะว่าเอ็นดู เอ็นดู แล้วก็คลั่งรัก แล้วก็เหมือนแบบว่าอยากให้คุณแบบ รีแลกซ์อะค่ะ อยากชวนคุณคุย อยากเจอหา อยากเห็นหน้าเวลาที่คุณพูด อยากเดินควงแขน อยากถูกคุณเรียกว่าแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือหลายสิ่งหลายอย่างที่แบบ มันเป็น passion ที่เขาเคยแบบว่า ทำกับคนในอดีตอะไรเงี้ย เขาจะทำให้มันดีกว่าเดิม เขาจะไม่ทำให้มันซ้ำรอยเดิม เขาจะไม่ทำให้คุณเจ็บเสียใจนะคะ บางครั้งเขาก็กลัว กลัวความอะไร ความแบบสวยเลือกได้หล่อเลือกได้ของคุณ เขาก็กลัวว่าเขาจะอกหัก hurt เพราะว่าเขาคงมีคู่แข่งในความสัมพันธ์เยอะ คุณคงมีคนจีบเยอะแหละ แต่ว่าเขาอะ ก็ยอมค่ะ ยอมจำนนที่จะแบบยอมดูสักตั้งหนึ่งนั่นแหละ คือแบบชอบคุณมากอะ ถ้าบอกคุณได้ในตอนนี้อยากบอกว่าชอบคุณมาก อาจจะถลำดำดิ่งกลายเป็นความรักลึกๆในจิตวิญญาณลึกๆในหัวใจ ตอนนี้ไม่กลัวอะไรแล้วค่ะ จะไฟเขียวไฟแดง ไฟส้ม พร้อมที่จะมุ่งจะฝ่าจะผ่าไปให้ได้นะคะ เขาเป็นคนหัวร้อนนิดๆ เป็นคนที่แบบ ชอบแข่งขันนะ เออ แบบถ้าจะต้องลงแข่งอะ อาจจะเป็นคนที่แบบเรียนเก่งชอบแข่งขัน แล้วก็แบบอยากได้อะไรต้องได้ แล้วเขารู้สึกว่าตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าคุณน่ะคือ soulmate twin flame เขา เขาอยากได้คุณน่ะ เขาไม่อยากได้ใคร เขาอยากมีแค่คุณ แค่คุณคนเดียวนะคะ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกว่ารักมากๆเลย คิดถึงที่สุดเลย เสน่หาอาวรณ์นะคะ อยากดูแลอยาก กกกอด อยากกกคุณเหมือนไข่เหมือนนกที่กกไข่อะไรเงี้ย อยากให้คุณรู้ว่าคุณเนี่ย ทำเขาแบบหวั่นไหวใจละลายนะคะ หลายครั้งที่ดูที่ส่องที่มองคุณ ไม่ว่าจะเป็นด้วยสายตาหรือเจอตัวเป็นๆหรือส่องทางโซเชียลอะ รอยยิ้มของคุณเนี่ยโอ้โห ยิ้มทีนี้แบบว่าโลก หวานไปหมดเลย คุณอาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายที่ยิ้มสวยยิ้มหวานก็ชอบมองเวลาคุณยิ้มหรือเวลาเจอกันก็อาจจะบอกว่าเนี่ย คุณยิ้มสวยนะรักยิ้มน่ารักอะไรเงี้ยเขาชอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกสิ่งอย่างที่เป็นคุณแววตาลีลาผิวพรรณเส้นผม แก้มมือ คุณอาจจะเป็นผู้หญิงที่ตาสวยมือสวย เขาชอบเวลาจับมือคุณมือคุณทำไมนุ่มขนาดเนี้ย คนอะไรมือนุ่มขนาดเนี้ย นี่มันมือหรือว่าก้นเด็กเนี่ย เขาอยากรู้จังเลยว่าอยู่บ้านเนี่ยคุณเคยทำงานบ้านหรือเปล่า ล้างจานเป็นหรือเปล่า ถูบ้านเป็นหรือเปล่านะคะ คือแบบถ้าทำไม่เป็นไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปทำให้นะคะ คนอะไรมือนุ่มมากๆเลย ลองเอามือจับดูซิว่าแบบมือคุณนุ่มหรือเปล่า ถ้าใช่ก็แปลว่าคนคนนี้แหละอยากจะจับมือคุณไว้ตลอดเวลานะคะ ดวงตาสวยๆของคุณ คุณอาจจะเป็นคนที่มีไฝใต้ตา หรือมีไฝตรงหางตา หรือมีไฝในลูกตา เขาบอกว่าผู้หญิงมีไฝที่แบบอยู่รอบๆตา หรืออยู่ในลูกตาเนี่ย เป็นผู้หญิงที่แบบว่ามีความโศกเศร้าอยู่ในดวงตา มีความเย้ายวนอยู่ในดวงตา มีความลึกลับอยู่ในดวงตา คุณอาจจะเป็นผู้หญิงที่แบบว่าตาแบบลึกลับ มีความเศร้านิดๆ เขาชอบเวลาที่แบบมองตาคุณมันเคลิ้มมันฟินมันเหมือนโดนสะกดนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ถ้าบอกคุณได้ในตอนนี้ก็อยากบอกว่าเธอยิ้มเยอะๆ จ้องเรานานๆนะ เราชอบเวลาเธอจ้องเราแล้วยิ้มให้เรา ฮ่า โลกมันสว่างวาบนะคะ เขาเป็นใครกันเนี่ย ทำไมถึงได้ชอบคุณขนาดนี้ เขาชอบคุณมาก ชอบทุกตรง ชอบทุกสิ่ง ก่อนนอนนะ ก่อนนอนน่ะ เวลาแบบดูว่าคุณแบบข้อความล่าสุดที่คุยกับคุณคืออะไร ก็จะไปไล่ไล่ไล่เลื่อนดูข้อความเก่าๆ อ่านข้อความแล้วก็เอามือจับตรงกลางหัวใจ อู้ ที่รักของเขาอย่างนั้นอย่างนี้ ตอนนี้ถ้าหากว่าคุณยังไม่ได้คอมมิตเมนต์กัน ยังไม่ได้ให้สถานะกัน เขาอยากบอกว่า ฉันอยากเรียกเธอว่าที่รักมากเลย ฉันจะเรียกเธอที่รักที่รักที่รักนะคะ คนคนนี้เป็นอะไรที่แบบวอลแวร์เซาซีจอแจมากเลย ก็เขาคลั่งคุณอะ เขาชอบคุณอะ เขาก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือพลังงานค่ำคืนนี้ ถ้าบอกคุณได้ในตอนนี้เขาอยากบอกคุณว่า เป็นแฟนกันนะ เลือกเราเถอะนะ คบกันเถอะนะ ที่รักนะคะ อาร์ พี คิว ยู เอ็ม ดี ที เอ็น วาย อาร์ โอ บี นะคะ แซด ดับเบิลยู นะคะ แอล ไอ ชื่อนามสกุลคุณกับเขานะคะ ฟังเพื่อความบันเทิงถ้าตรงกับใครก็รอเลยค่ะว่าจะมีคนมาแขนเป็นฟอขอเป็นแฟน เพราะว่าใจสั่นตัวสั่นจิตวิญญาณสั่นอยากจะสิงคุณละ อยากจะรวมร่าง อยากจะสิง อยากจะจับมือนุ่มๆของคุณแบบไม่ปล่อย ถ้าเขาชวนคุณออกเดทไปดูหนังหรืออยู่ด้วยกันสองต่อสองขับรถไปด้วยกัน เขาน่าจะขับรถไปด้วยก็จับมือคุณแน่นๆ แล้วก็เอาไปหอมไปหอม คนคนนี้เป็นคนที่ติด skinship ติดนัวเนียมากนะคะ ระวังจะเปลืองตัวนะคะ เขาอยากเกลือกกลั้วกับคุณมากๆเลย happy ฝันดี bye bye ค่ะ ฟังเพื่อความบันเทิงถ้าตรงกับใครก็ถือว่าดูไพ่ส่วนตัวสามใบให้เลยนะคะ bye bye ค่ะ